คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแก้ปัญหา Cuda Error ในตัวโปรแกรม OneZeroMiner นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพี่จ่ายพี่ Studio Channel นะครับ ก็ Channel เนี้ยเน้นเรื่องของการขุดนะครับ เอาการ์ดจอมาขุดนะครับอ่ะเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอเลยนะครับ ปัญหาอันนึงนะที่เจอบ่อยๆนะครับ ก็คือตัวขุดเนี่ยมันไม่ยอมขุดนะครับ อย่างใครที่เซตตามที่ผมได้อัพคลิปไปเนาะตัว OneZeroMiner เนี่ยตัวนั้นเนี่ยทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทีเนี้ยมันจะมีจุดหนึ่งนะที่เป็นจุดสำคัญก็คือ ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาว่า Cuda Error ประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่ามันเกิดมาจากตัว driver เนี่ยมันไม่ support นะครับไอตัวโปรแกรม OneZeroMiner เนี่ยมันอาจจะต้องการเนี่ย driver version เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้นนะครับ เราก็ใช้วิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดรีโมทเข้าไปในตัวเครื่องแล้วเนี่ย เจออย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปตรง run command คลิกตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับทำการพิมพ์ว่า NVIDIA Driver Update นะครับอ่าหรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่หน้าเครื่องอยู่แล้วนะครับ อยู่เห็นอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนกด miner stop ก่อนนะครับอ่า stop miner นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการรันไอตัวชุดคำสั่งเนี่ยผ่านการพิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าอย่างนี้นะครับ nvidia ลบ driver ลบนะครับ อัปเดตนะครับ แค่นี้นะครับ กด enter ไปเลยนะครับ มันก็จะเจอเป็นเวอร์ชันใหม่ ห้าสองห้าจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็มันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็ขึ้นกับความเร็วเน็ตของเพื่อนๆ แล้วก็ขึ้นกับตัว เอส เอส ดี หรือว่า ยู เอส บี ที่เราใช้นะครับว่าเป็น speed ขนาดไหนนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัว เอ ที เอ Galax นะ ก็เป็น เอส เอส ดี ตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะ เอามาทำระบบนะครับ ก็มันก็น่าจะลงเร็วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนการโหลดนะครับ มันก็จะทำการโหลดจากเซิร์ฟเวอร์ของตัว Hive มาก่อนนะครับเนี่ยนะ เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอโหลดเสร็จนะ ไฟล์มันน่าจะประมาณสัก สามร้อย เมกนะครับ มันก็จะทำการอัปเดตให้ประมาณนี้เลย ก็รอนะครับจังหวะนี้ ตัวที่เป็น เอส เอส ดี เนาะ มันก็จะเร็วหน่อยนะครับ นี้เท่าที่ผมลองเคยลอง test เนี่ย ใช้เวลาไม่นานนะ อ่า ถ้าเป็น ยู เอส บี ตัวที่ผมเคยทำคลิปไปนะ ตัวของ SanDisk ตัวนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก ห้า นาทีนะ น่าจะทำการอัป อัปเดตเสร็จ แต่ตัวของไอ้ตัวเนี้ยมันเร็วมากนะ เออ น่าจะไม่ถึง ห้า นาทีนะ เท่าที่ผมเคยลอง test test ดูนะครับ นี้นะผ่านไปแค่นาทีเดียวเองนะครับ แป๊บเดียวนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ โอเค อันนี้นะครับ ก็ทำการลงเรียบร้อยนะ มันก็จะทำการ uninstall ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ลงตัวใหม่ลงไปทับไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย มันบอกว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จบกระบวนการนะครับ แล้วมันก็จะทำการ post install อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อ่า พอเสร็จอย่างนี้เสร็จนะครับ ก็มันจะ start service ใหม่ อ่า driver เรียบร้อย รายงานเรียบร้อยนะ ใช้เวลาจริงๆ สองนาทีนะ ไม่น่าเกินนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการรันตัวขุดใหม่ได้เลยนะครับ ไปที่ตรงค้อนนี้นะครับ แล้วก็กด miner restart miner ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาตรงที่ shell นะพิมพ์ว่า miner นะครับ ลองดูนะว่าขุดได้เปล่าอ่า อันนี้นะก็เรียกว่าขุดได้เลยนะครับ เพราะว่า driver มัน compatible แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีจุดอีกจุดหนึ่งนะที่สำคัญนะครับ ก็คือเวลาที่เราไปเซตตัวโปรแกรมขุดนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมก๊อป ยู ไอ มาให้ถูกอันนะครับ อย่าไปเอาอันที่เขียนว่า Linux นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ระบบ Linux นะ แต่ว่าถ้าเกิดไป copy อันที่เป็น Linux นะ มันจะขึ้นหน้าจอดำๆนะครับ มันจะมันจะไปต่อไม่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการ copy ตัวที่เป็นที่ไม่มีคำว่า Linux แล้วกันนะ อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเค ตัวนี้นะก็เป็นแท่น สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ก็เรียกว่า กลับมาขุดได้แล้วนะครับ หลังจากที่เซตขุดไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ การขุดตัวใหม่เนี่ยก็เรียกว่า เด็ดสุดนะ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ ตัวนี้นะ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ตัวใน OneZeroMiner เนี่ยบอกว่าวิ่งกัน สามพัน เค กิโลแฮตกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ทะลุตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปนะครับ อ่ะ ผมจะลองขุดให้ดูนะ ตัวนี้นะ วิ่งกันแบบว่าสดๆเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ อันนี้ยังไม่ได้ โอ ซี ใดๆทั้งสิ้นนะ ก็เหมือนที่เขาบอกไว้เนาะ สามพันเจ็ดร้อย กิโลแฮตนะ ตัวนี้เนี่ยก็ได้อยู่นะ สามพันเจ็ดร้อย นิดๆนะ สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย แต่ดูเพื่อนๆดูซดไฟกันนะครับ ซดเป็นน้ำเลยนะครับ วิ่งแรงอยู่นะ อ่า ตัวนี้นะ ถือว่าเป็นตัวที่โอเคเลยนะครับ ในการขุดตัวเหรียญ ไดเน็ก นะครับ ก็โอเคนะเพื่อน คลิปนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็เอาไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่ขุดไม่ได้นะครับ ในตัวของตัว OneZeroMiner นะ โปรแกรมมันดีนะ แล้วมันก็ขุดแรงมากนะครับ ประหยัดไฟด้วยนะครับ สามารถจูนล็อกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะ จบเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงใครทำไม่ได้ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ผมก็จะหาแนวทางมาช่วยตอบให้นะครับ ส่วนใครที่เห็นแล้วว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องกันด้วย โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ เจอกัน